สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่ผมกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาชี้แจงเรื่องช่องของเรากันอีกแล้วนะครับผมคือวันจันทร์กับอังคารในอาทิตย์นี้เนี่ยวันที่แปดกับเก้านะครับผมคือผมต้องไปฝึกรอดอนะครับผม ซึ่งการฝึกรอดอของผมเนี่ยจะต่างไปจากทุกปีนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะทางรอดอก็เปลี่ยนจากให้ผมไปเขาชนไก่เนี่ยเปลี่ยนเป็นไปฝึกที่ค่ายศูนย์ฝึกแทนนะครับผมก็เป็นเวลาสองวันแทนนะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีกับผมมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ดีกับท่านผู้ชมด้วย เนื่องจากว่าการที่ผมจะไปเขาชนไก่เนี่ยมันต้องใช้เวลาฝึกห้าวันไงแต่ตอนเนี้ยคือเขายกเลิกเขาชนไก่ไปแล้วทำให้ผมต้องไปฝึกแค่ในศูนย์แค่สองวันดังนั้น ในในช่องของผมเนี่ยจะไม่มีคลิปลงนะครับผมตั้งแต่วันจันทร์กับอังคารแต่วันจันทร์จะลงคลิปนี้ที่ผมพูดนะครับผมส่วนวันอังคารก็จะไม่มีคลิปลงนะผมจะกลับมาทำคลิปวันพุธนะครับผมหลังจากที่ผมฝึก เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นคลิปชี้แจงนะว่าผมต้องไปฝึกรอดอนะครับผมโอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ